คุณอยากขายของออนไลน์ใน Lazada Shopee TikTok และก็คุณก็กังวลว่าอายุของฉันจะสามารถสมัครได้หรือเปล่า เกณฑ์ของแพลตฟอร์มเป็นยังไง เบสสรุปมาให้สั้นๆนะคะ ภายในตารางเดียวแล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับ Shopee ค่ะ ถ้าคุณมีอายุต่ำกว่า 20 ปีนะคะ คุณจะต้องมีหลักฐานเพิ่มเติม ก็คือหนังสือยินยอมจากผู้ปกครอง แล้วก็บัตรประชาชนของผู้ปกครองในการยืนยันค่ะ ถึงจะเปิดร้านได้ ส่วนของฝั่ง Lazada นะคะ ถ้าคุณเนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปบริบูรณ์ค่ะ ถึงจะสามารถที่จะเปิดร้านได้ค่ะ และเรามาดูฝั่ง TikTok Shop กันบ้างนะคะ เห็นว่า TikTok Shop เนี่ยเป็นแอปสำหรับวัยรุ่นนะคะ ในฝั่งผู้ขายนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตามกฎหมายแล้วนะคะ ข้อกำหนดของ TikTok Shop เนี่ย เขาก็บอกว่าต้องมีอายุ 20 ปีนะคะ ไม่ต่ำกว่า 20 ปี ถึงจะเปิดร้านได้ ใครนะคะอยากจะได้ตารางสรุปนะคะแบบนี้นะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะว่าอยากได้แล้วเดี๋ยวเบสส่งไฟล์นี้แบบชัดๆเต็มๆนะคะ ให้ไปดูกันเลย